เทคนิคการกินอาหารนอกบ้านให้พุงยุบ แบบสบายๆครับ วันนี้มีแฟนๆเพื่อนๆและนักเรียนหลายคนนะ ที่ถามโอเข้ามาว่าเอ๊ะหมอโอ๊คเวลาเราไปกินข้าวนอกบ้านเนี่ยเราพอจะมีเทคนิคหรือจะทำยังไงได้บ้างให้พุงเราไม่พังนะครับ ให้ maintain กล้ามเนื้อท้องของเราได้วันนี้ครับผมจะมาแบ่งปันนะครับสองเทคนิคที่ผมทำเองกับตัวนะครับ เวลาของโมไปเที่ยวหรือจะออกไปกินนอกบ้าน เทคนิคที่หนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือนะครับผมจะให้ดูนะ นี่เห็นไหมอันนี้คือมื้อของผมนะครับ เทคนิคที่หนึ่งของเราเลยก็คือสั่ง กับข้าวที่เป็นผักเยอะๆครับ ย้ำนะครับ เทคนิคที่หนึ่งคือสั่งกับข้าวที่เป็นผักเยอะๆผมอยากจะให้ดูนะครับแหมมี อะไรบ้างนะครับ มีนี่ผัดผักทุกอันเลยนะครับ มีผัดผักรวมนะผัด ผัดมีผัดพริกหวานนะครับ มีผัดบรอกโคลีแล้วเข้าไปถึงเทคนิคที่สองก็คือให้คุณนะครับเตรียมอาหารที่คุณต้องกินทุกมื้อไปด้วยนะครับ เช่นอะไรครับ หมายความว่าไงหมอโอ๊คหมายความว่าอย่างนี้ครับ คือส่วนตัวเองเนี่ยผมเนี่ยจะกินนะครับ เจ้านี่นะครับก็คืออะโวคาโดนะครับแทนข้าวผมก็จะเตรียมไอ้นี่ไปนะครับ เทคนิคที่สองคือให้คุณเตรียมอาหารไปทุกที่เลยนะครับ เวลาคุณอยากไปกินข้างนอก เพราะฉะนั้นครับเราก็จะมีทางเลือกของอาหารตลอดเวลาไม่ว่าเราจะไปไหน เขาเรียกว่าเราก็ยังมี healthy option ในการกินข้าวนะครับ หากใครชอบสาระดีแบบนี้สามารถพบกับผมได้ใน Facebook และ YouTube ที่มีชื่อว่า หมอโอ๊ค Doctor Sixpack ผมขอให้เพื่อนคนไทยทุกคนนะครับมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงมีความสุข หากใครมีคำถามหรือคอมเมนต์อะไรเจ๋งๆ สามารถฝากผมลงมาได้ใน comment section ทีมงานและหมอโอ๊คจะอ่านทุกคำถามแล้วคำถามเหล่านี้มาตอบเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้ครับ ผมหมอโอ๊คสุภเริกษ์สวัสดีครับ